ทั้งเล้าหั่นนะ
อืม
มัดไว้ไปเวลาเอาเข้าไปใส่ลงชีก็ รอไว้พอนักกับความไปใส่เอา บ่เปิดเลยเพราะว่า เฮาปิดแล้วก็เปิดแล้วควายเราเข้ามา จากควาย มาแล้วเมื่อวานค่อยย่างไปเก็บมะเขือให้แม่ลี่ เก็บมะเขือลงใส่ส้มปลาน้อยเรากับบ้านสามัคคี เราห่อกระต้มนำมาแล้วก็เขาก็ได้ในปลาแดกมาแล้วมาใส่ห่อเขา อันนี้แหละ ไปเบิ่งน้ำก็ใหญ่จริงๆจริงๆเลยควายเตะมันลงเงียงไปหน่อยนึง มงเฮาหมุนเปิดน้ำมันนะ
อืม
ค่อยได้เฮ็ดตรงๆก็ลืมเบิ่งเมื่อเช้านี่เมื่อวานนี่น้ำหยาดจริงๆอยู่
โอ้
ควายเตะ มันพอดีทางควาย วันนี้เราไปว่าน้ำปลาแดงปลาแดงรถเบาะก็เลยเออแม่นนะเนาะว่า เอาเสื้อมัดเขายังกล้าดึงเขาเสื้อกล้าดึงมันสิได้เว้าใส่เลยว่า มัน น้ำมันไหล ย้อนแต่มันบ่อนั้นน่ะ
จริงมา
แต่มันสิอยู่บ่อยู่ได้ บัดเมื่อน่ะสิเบิ่ง ใหม่ สวยลืมมันว่า มัดไว้เลยนะ บ่แม่นมัดแม่มันเบี้ยวแล้วหมุนให้มันตรง เพราะว่าเขา นะควายเราตัวนี้ตัวนี้เนี่ย เดินเพิ่นก็เฮ็ดหัวหลอบล้อม ไปคิดมันเว้า เสี่ยวเอ้ยเสี่ยว
พี่ตาตรงข้ามหน้าเฮือนวะ
อืมแต่ควายเขาไม่ถอนนะ
เออควายยะถอนบ่
ควายจะถอนเออ
ตั้งเลยเนาะตั้งเลย
ควายจะถอน
บ่แม่นควายตาตรงข้ามหน้าเฮือนเฮาวะ
เอาที่
ฮะ
เราไม่อยาก
อันนั้น
ฟังไม่ได้
อันนั้นแล้วมันแม่มันอยู่เดินมันก็แล่นมากินแล้วมันก็แล่นรถ
อืม
สาม
วาง
ควายละสองตัวไม่รู้เลย แล้วบอกควายตั้งห้าตัว ห้าตัวหกตัวควายแล้ว
ไม่มี
เราเอาเข้ามาคุมมือเนื้อเดินนะ
พ่อไปแล้วค่า
มันจะไปนะคุณยันนั่นเหยียดพักแก้วป่านนี้โอ้ขึ้นแล้วก็มงหงเจ้าปุ๊อะนะเห็นมะแล้ว
อืม
ก็เลยว้าวเพิ่นก็ไล่ลงไป ฮัลโหล สีใส่ประตูทางเข้าว่า ขี้ควายเต็ม
คือทางพี่คือกันมื้อนั้นสิเข้า
ตั้นแล้วเนาะ เออ
มื้อนั้นสิเข้าไปเยี่ยมไอ้ต้นทุเรียนก่อนที่มันย้ายลงไปหั่นน่ะก็เลย ไปไล่ออกไล่ มันสิเหียบกับทุเรียนมันว่ามีทุเรียนอยู่หั่นบ่มันว่า ไอ้ตา
ขึ้นไปแน่นอนนั่นบอก
ทางเฮือนประกบเพิ่นเอาเข้าทางเฮือนประกบไอ้ที่อัน
เออ อืม
ม่องนะม่องที่ว่างอะนะ
เออ อืม
เพิ่นเอาเข้าไปทางพุ่น
น้ำอยู่ที่มัน
มันจะไปเยี่ยมมัน
เย็นอยู่
ทุเรียนมะพร้าวอะโวคาโดของก่อนปลูกไว้ให้ผักม่วงเขา
เย็น เดี๋ยวข้าวมันตัดจะค่อย เดี๋ยวไปยัง
มัดไว้แล้วเราคือสิบอก กินซี่เอาเข้าก็สิได้ไปเว้าจุบเจือแล้ว อัน ก๊อกน้ำมันไปย้อนไปเอา ตะกร้าขยะน่ะไปกวบไว้
ไม่หยัง
ว่าควาย
ควายเฮือนป้าถอน
เตะ ก๊อก
ก๊อกน้ำ
น้ำ
แต่
แตก
บ่
มันหัว
มันไปเร็วรถน้ำมันเลยพุดขึ้นน้อยหนึ่งเมื่อวานได้ย้อนจะเข้าไป
มันมาถึงก็แตกมัน
เก็บมะเขือดอกจังเห็นหั่น
อยู่หมองใด
เลยมุนตรงท่านเปิดว่าว
ท้ายมิเตอร์นะ
เปิดเส้น
มันเบี้ยว
ควายเราเข้าคู่มือพอ แม่เลยไปมัดไว้เลยทางประตูทางเราน่ะมัดไว้น่ะ บ่ให้เปิด
เออมันเหลือจะอันใหม่อยู่ครับ
นะ
คือมันเต็มมันเหลือจะอันใหม่อยู่ ครบสามอันอยู่ เหลือจะคันอยู่อันติดหัวอยู่
อยู่ใส่ สอง
ตัวนี้เหลือสองอันอยู่
ตัวนึงเอาขึ้นก้าไว้ที่ยังไม่ได้เอาไป เพราะว่ายังสิได้เอาไปมัดใหม่ที่สองอันนั่นก็ เอาควายเข้าไปกินของเพิ่นเพราะว่าปิดเงื่อนคักเอาเพิ่น
มัดไว้ฟ้าหนึ่งก็ได้
ประแดงเบาะเอานะก็เลย เอาเสื้อมัดไว้ เสื้อ
เออมัดไว้ฟ้าในฟ้าหนึ่งก็ได้
มัดไว้แล้วมัดไว้ทั้งสองแล้วทั้งสองฝาแล้วสองห้าวแล้วห้าวหนึ่งเอาขึ้นไว้ให้
เฮามัดไว้แนวนั้นก็สิฮู้แล้วตัวว่าเฮาบ่อยากให้เข้า
เออ เอาละเบ้อ
ไว้แต่คอมก็ต้องมามัดมาล่ามมาเฝ้าแล้วเนาะ
มัน บ่เป็นแล้ว
ที่มาปล่อยเถื่อนบ่ได้
มันเพราะว่ามองนั้นตะกี้มันมียางรถมันบอกเอาออกมาใส่ขี้ดินนั่นอันปูหันปูนี่หั่นน่ะ ตะกี้ยางรถครอบอยู่บนนี้นี่
ใช่
ครอบอยู่บนนี้
ต้องไปเอาซื้อใหม่ครับ มันจะเราก็มีอย่างตั้งสองวงอยู่ข้างใน
เพราะว่าเอามาครอบใหม่
ย่าหุ้มเลย
คำบอกครอบพัด ควายเข้ามามันพัดเตะ
เมื่อได้เอาไป จับไปหุ้มใหม่
ตะกี้คำบ่ได้อัน เป็นพิสัง แต่ย่ามันแตะอะนะเห็นน้ำพุดๆออกรถ
ว่ายน้ำออกแล้วก็เสียมันเสียน้ำลายเปล่าไปเยอะเนาะ
มุนแล้วลืมเบิ่ง ได้เอา
เขามันไหลออกหลังมิเตอร์พี่หรอวะ
ตะกร้า เออก็มองเฮาเปิดว่าวหั่นแหละ
มิเตอร์กับมุนเลื่อนมันก็ได้แล้วเนาะต่อน้ำ
มองว่าวเลยลูกมองว่าวเลย
อ่า
ว่าวเว่เลย
มันก็มุนเลยเนาะ
ว่าวเว่บัดนี้แม่เลยเอามาตรงๆบัดนี้เอามาตรงๆ
เอาน้ำมากินเก่งเถอะ ต้องหุ้ง
ตำมะฮุ่งปิ้งไก่
โอ้ย อันนั้นบ่นี่เนาะ มดนะอยู่นี่เนาะ
ซื้อตำมะฮุ่งกับปิ้งไก่
มดนะมดนะได้ต่อไปทางนู้นนะ ทางนี้บ่ไหวแล้วมด มาอยู่ทางนี้
มดคันไฟ
เออท่านเดียดอยู่
เพราะว่า
นี่
เอาน้ำมากินน้ำอยู่บ่ เย็นๆ
เออน้องมันก็จะยากน้ำเย็นด้วย
แล้วก็โตบนห้อง น้ำเนี่ย เอาน้ำนี่บนใส่ เอาน้ำเนี่ย น้ำ
เราสปอนเซอร์คนละขวดกับแม่
นมหรือ คอนเสิร์ตเนาะ ไป
สปอนเซอร์
แต่มันมาเอามา เอา แล้วก็ ถึงตรงนั้น
ที่ผมหมดมือ ผมบอกว่า นักลำมัน ไม่ใช่นักร้องนักลำมัน นะ ใหญ่มาก ชื่อปลาหมี่จิ เนี่ยพ่อเลี้ยงแล้วอันนี้ก็พ่ออันนี้ก็แม่เรา พ่อก็คือกันพ่อกับญาติ พ่อเลี้ยง พ่อมาเห็นกันอันนี้ก็ได้ เป็นญาติกัน พ่อนี่ พ่อเลี้ยง มันมาใหม่นะจ๊ะ
<laughs>
ไม่ตายเลย
มันห้าคน
เพื่อนกัน
มันใช่คนป่ะ
เออนั่นมันบ่เห็นได้ โอ้ยคัน เฮ้ยทางนี้มาชมบ่ย่านดอกมาชมกัน
มดส้มบ่ย่านดอกมดส้ม
จะได้แล่นมาใกล้กับมดแดง
ถ้าบ่หลายอะไร
มันก็ไต่มาอยู่ห่มคือกัน
มดส้มถ้าบ่หลายอะไรฮะ
เออมันไต่ไปหากินแล้ว เวถึกละทางหน้า นั่นเขาใกล้สิเคลื่อนศพแล้วน่ะนะ เคลื่อนศพเขาก็ข้ามไปทาง ภาษานาอิง ทางไปบ้านนากระทิง ชาร์จแบตไว้ เบิ่งบ่พอชั่วโมงมันเบิด เอาไปชาร์จไว้นี่แล้ววะ แล้วก็เขาก็หันไปอันนั้นแบตใหม่ เบิ่งคันมันอันนั้นได้นะ เปลี่ยนแบตใหม่ได้ก็ แต่ว่ามงก้นมันหั่น มันสิบ่ได้ซื้อสายชาร์จใหม่ซะบ่ สายแบต สายชาร์จหั่นน่ะ มันเป็นสายรุ่นเก่า ยามมันหลวมกับปานนี้
ซื้อใหม่ก็
แต่ว่าได้ระวังนะ เพราะว่าชาร์จอยู่แต่ค่อยๆ เพราะว่าคำแม่นมันไปสูบไปหยัง เพิ่นก็ดูดคืนมานี่น่ะ ดูด
ทางแบตทางสายชาร์จ มันก็สิบ่ 500-600 ก็สิคือบ่ ก็สิซื้อใหม่เสีย
เบิ่งมงก้นมาแล้ว ต้องเอาไปให้เขาเบิ่งเนาะ
เออ แบต
เออ คือ
แบตของอันนี้มันแพงเท่าใดเนาะ ถ้าแบตของไอ้
คันมัน
แอปเปิลน่ะเป็นพัน ของอันนี้สิได้สาม
เอาใหม่ได้ก็เอาใหม่ แต่ว่าเอาแบต
300-400
เอาซิมเก่า
ใครว่าเนี่ย
แค่อันนั้นแบตใหม่ ซิมเอาเก่า ซิมเก่า
เสียงใครว่าเนี่ย
แต่มันเข้ากันได้ค่ะ เปลี่ยนไปโทรศัพท์ก็ได้ ราคา 500-600 นี่ก็มี ตัวมงที่ราคาถูกก็มี แต่ว่ามันอันนั้นได้อยู่ คือไปนี่ได้นะ 500 มันก็ยังอันนั้นได้ ตัวเก่า ได้กำลังได้ปีปลายบ่ ปีปลายนี่ ยายนางจะไปซื้อใหม่อันเพื่อผัวล่ะ เพราะว่าเขามีบัตรคนจนนี่น่ะ เขาก็ไปเฮ็ดนะ พยักหน้างึกๆ อยู่ พยักหน้าอันนั้นนี่ โอ้ย มันก็ยากว่ะ มันบ่ได้ เขาว่ารวยแล้ว เอาบัตรประชาชนสอดเข้าไป มันเด้งออกมาเลย มันก็บ่ได้ล่ะ คนที่เขาได้หมด มันก็ได้นั่นแหละ เขาหักอันนั้น แล้วมีหยังก็บ่ได้
เขาฮู้นะ เขาตรวจฮู้เด้ว่ามีที่ดินหลาย เขาก็
ก็มันสิมี
บ่ให้นั่นแหละ
แบบจดทะเบียนสมรสนำผัวนี่แหละ
เท่านั้นแหละ เขาเห็นว่ามีที่ดินหลาย
เขาสิ
เขาก็บ่ให้
ตัดออกแบบนั้นแหละ เขาตรวจเบิ่งกำรวยอีหลี เขาก็บ่อยากให้เงินนี่ โอ้ ก็อยากบ่ว่า คนนี้ยังบ่เคยได้ชุดก่อน เขาก็บ่ได้แล้วก็มี เขาก็ อีนมก็เราอันนั้นเฮ็ดให้ลูกเราซื่อ เราก็บ่ได้ได้อีนม เรามีเงินนั้น ไปทำงานภาคใต้อะนะ เงินบัญชีเราบัญชีหนึ่ง เราบ่ได้อันนั้นได้ เงินที่เราทำงานนะ บัญชีหนึ่งนะ เราบ่ได้อันนั้นเลยได้ เรายังบ่ได้สู้เลยได้ บัญชีจะมีให้คนยืมได้ บัญชีจะมีเราบ่ได้ยืม เราเอาเก็บไว้ เราได้ไปกดเอา เดี๋ยวเราทำงานตั้งแต่กี้แหละ แต่ภาคใต้ ก็ไปกรีดยาง กรีดยางแต่ภาคใต้ เฒ่าแล้วก็ไม่มา
โอ้ กรีดยางก็เป็นแล้วเว้ยนม
เราไปภาคใต้นำ